ปัจจุบันคนไทยป่วยด้วยโรคอาหารเป็นพิษ 7.4 หมื่นคนต่อปี เพราะเกิดจากการรับประทานอาหารที่ไม่สะอาดและไม่ปลอดภัย มาตรฐาน SAN จะมาช่วยให้คุณคัดเลือกร้านอาหารที่สะอาด ปลอดภัย ได้มาตรฐานง่ายขึ้น เคยเห็นหรือรู้จักสัญลักษณ์ SAN ไหมคะ
เออไม่เคยเลยค่ะ
ไม่รู้ครับ
เมื่อก่อนผมไม่ทราบเลยครับว่าโครงการ SAN หรือผู้สัมผัสอาหารคืออะไร จนมีโอกาสได้มาทำงานที่โกโกเซลนะครับเลยได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการนี้ โครงการนี้ให้ความรู้ว่าความปลอดภัยในอาหารต้องทำอะไรบ้าง ผมยกตัวอย่างนะครับ เช่นต้องสวมถุงมือ สวมหมวก สวมแมสหรือแม้กระทั่งสวมเนสเพื่อป้องกันสิ่งแปลกปลอม เช่นน้ำลาย หรือเส้นผมตกลงไปในอาหารนะครับผม
เพราะเราเชื่อมั่นว่า SAN สามารถทำให้เรายกระดับมาตรฐานให้ยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อที่จะรองรับกับลูกค้าเกี่ยวกับการบริการอาหารสะอาดถูกสุขอนามัย ลูกค้าจะได้มีความเชื่อมั่นในทางร้านนิตยาไก่ย่างมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้วยการการันตีของ SAN ครับผม
ผมว่า SAN เนี่ยในหัวข้อ 3 หัวข้อเนี้เป็นหัวใจหลักของการทำ retail หรือการทำธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหารผู้บริโภค เพราะเราคือมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าเนาะเรามั่นใจว่าโอเคตลาดเราสะอาดตามมาตรฐานเกณฑ์ให้ลูกค้าลูกค้าจะรู้สึกมั่นใจพอเห็นป้ายนี้
SAN นี้จะเป็นการเพิ่มระดับยกมาตรฐานของเราคือการบริการความสะอาดถูกสุขอนามัยทำให้ลูกค้ามั่นใจในการบริการกับวัตถุดิบที่ใหม่สดสะอาดของเราครับผม
ผู้บริโภคมั่นใจ สถานประกอบการด้านอาหารสะอาด ปลอดภัย กับมาตรฐาน SAN